สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เราจะมาพูดถึงเรื่องวันนี้เรื่องผัวเมีย นะ ลักทรัพย์ซึ่งกันและกันมีความผิดหรือไม่ ปัจจุบันนี้ครับมีผัวเมียมาร้องทุกข์ร้องเรียนที่ทนายคลายทุกข์เยอะว่าผัวขโมยทรัพย์สินเมียขโมยทรัพย์สินมีความผิดไหม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 71 นะการกระทำความผิดตามมาตรา 334 ก็คือข้อหาลักทรัพย์ถึงมาตรา 336 วรรคแรกและมาตรา 341 ก็คือเรื่องฉ้อโกง ถึงมาตรา 364 นั้นถ้าเป็นการกระทำที่สามีกระทำต่อภริยาหรือภริยากระทำต่อสามีผู้กระทำไม่ต้องรับโทษ นะครับนะเข้าใจนะครับนะเพราะฉะนั้น นะครับถ้าผัวเมียลักทรัพย์เนี่ยนะครับมีความผิดนะแต่ผู้กระทำไม่ต้องรับโทษ ถามว่ากฎหมายก็ห้ามฟ้องไหมก็ฟ้องได้นะครับ เขาก็มีการฟ้องร้องกันนะครับนะแต่ว่าถึงเวลาแล้วศาลก็ไม่ลงโทษเพราะเป็นการลักทรัพย์กันระหว่างผัวเมียนะครับนะแต่ทางที่ดีก็อย่าไปลักทรัพย์เลยมันไม่ผิดมันผิดกฎหมายไม่ต้องรับโทษแต่ก็ผิดศีลธรรม นะครับอยากได้อะไรก็ขอกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดทางกฎหมายในยามเช้าวันนี้จุกรูช่วยกันแชร์ด้วยครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ